งานมากขึ้นถ้ามีโอกาสก็ ล้างซะบ้างก็ดีนะครับถ้าได้ล้างบ้างสักพันกว่าบาทพันต้นๆนี่ก็ได้แล้วล้างหัวฉีดนะรับรองวิ่งออกมาวิ่งปรื๊ดวิ่งปรื๊ดเลยแหละ ถ้าตัดสินใจได้แล้วว่าชอบรถคันนี้จริงๆมันห้ามใจไม่ไหวแล้วจริงๆนะครับก็สามารถติดต่อหาผู้ขายได้โดยตรงนะครับมีรายละเอียดข้อมูลทั้งรถและผู้ขายอยู่ในคลิปวิดีโอหรืออีกทีหนึ่งก็อยู่ด้านล่างใต้คลิปวิดีโอนะครับ อื้อหือราคาแบบนี้นะครับสภาพแบบที่เห็นอยู่อย่างนี้นะครับถ้าได้ไปครอบครองนี่ผมก็ถือว่า คุ้มค่ามากเลยนะ ท่านจะไม่พลาดทุกการติดต่อ กด Subscribe กดไลค์และกดแชร์เอาไว้เลยครับ เรี่ยวแรงพละกำลังนี่ก็ยังดูแล้วห้องเครื่องสะอาดนะครับแข็งแรงเครื่องก็ท่าทางจะอึดทนน่าดูเลยทีเดียว สภาพสีก็ยังดูดีมากๆเลยนะฮะแล้วก็สภาพแวดล้อมของรถก็ถือว่า น่าสนใจมากๆเรียกว่าเห็นปุ๊บก็เข้าขั้นสะดุดตาเลยทีเดียวเชียว รถดีๆสภาพงามๆศูนย์บริการเพียบอะไหล่เยอะเต็มตลาดมาตรฐานดีนะครับ รถคันนี้นี่มันเรียกว่าครบเครื่องจริงๆนะทั้งภายนอกภายในผมว่ามัน คือ ไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติมเยอะแล้วอะ Facebook Marketplace นะครับก็มีช่องทางให้ท่านได้ติดต่อเจ้าของรถตัวจริงได้นะครับ มีอยู่ในคลิปวิดีโอนี่นะครับมีเห็นชื่อเห็นโปรไฟล์ผู้ขายเขานะครับก็เปิด Facebook ครับแล้วก็พิมพ์ search หาตามชื่อที่อยู่นี่แหละครับแล้วก็เดี๋ยวก็จะเจอ ผู้ขายตัวจริงได้เลยครับ รถแบบนี้นะครับเขาเรียกว่าอะไรวิ่งดี แอร์เย็นประหยัดน้ำมันเท่านี้ก็สบายไปเกินครึ่งแล้วครับ